เห็นนั่น
นะครับเดี๋ยวเราจะย่างซีนกัน
ว่ามันซ้ำคั่ว ซ้ำไหมนะ
นะครับ ย่างซีนแซ่บๆกินกับเกี๊ยวพริกลาบ นะครับ รับรองแซ่บแน่นอน
อืมแซ่บแท้
อันนี้ลิ้นมันเนี่ย
ลิ้นเอาลิ้นโดยเฉพาะ
ลิ้นล้วนๆเลยเนาะครับลิ้นหมู
ลิ้นลิ้นมันหนา
นะครับเอานอกจากบะหมี่ไม้ปิ้งนะครับแล้วเอาไม้ใส่เอานะครับ
ไม่ใช่สิ้น มันมันมันสิ้น
สามกิโลเนาะ แดดฮ้อนๆมานี่โอ้มันนี่ประมาณสามสิบสามสิบกว่าองศามั้งมันนี่ฮ้อนขนาดเลย พอครับให้พอก็ได้ เดี๋ยวเขามัดมันอยู่มันจะนักล่ำ ครับมัดครับ
เอามาร้องพออันหลังแก้นเสีย
ใส่สังกะสี วางครับไปสังกะสีไปเลยให้มันสุกเลยครับ ยังห่อนเลย เอา ห่อน
เอาตั้งใหม่ๆหน่อย
ลิ้นหมูครับสามกิโลตอนนี้กำลังย่างอยู่เราฉีทยอยย่างครับ ย่างใส่สังกะสีครับไม่ได้สุกเร็วเนาะ โอ้ห่อนอีหลี เนื่องจากเขาบ่มีไม้ขีดนะเอาไม้ไผ่เฮ็ดเอาเนาะครับเนาะ
ใหม่เลยนี่บ่พลิกๆเลยเนี่ย
บ่ไหม ความห่อนแล้ว
ปิ้งซื่อๆตัวนี้ไหม บ่พลิกแล้ววะ
บ่ไหมเราสักนิดพอดี เดี๋ยวก็สุกละ เอาคนเจียวถ่ายไปเนี่ย
ไปแม่ผู้ช่วยไปเข่าคู่กันตัวผู้ช่วยเซล่ากันไปเข่ากัน
พริกลาบ เอาชูรสมานะ
โซ่
ใส่ชูรสเหรอ อันนี้ป่ะ
นี่นะพี่รถ
ใส่ไรแซ่บไร
แม่งเมื่อนบาทเดียวเราขึ้นมาเบิดเนาะ
ของเน่าไม่บอกของเน่า
น้าบ่พี่
อันนี้ซ้ำนี้ละ
หน้าหมดเด้
ต้นมัน ปุ่นอยู่ต้นมัน
น้ำปลาครับน้ำปลาใส่ลงไป เรียบร้อยครับน้ำจิ้มกินกับลิ้นหมู น้ำจิ้มพริกลาบ นะครับไฟห่อนๆครับเดี๋ยวก็สุกละ เดี๋ยวเอาตอนสุกมาก่อนเอาเอาตีมันสุกมาก่อนกันเลยครับเออเดี๋ยวไปซอยกัน
ฟังลึก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซอยกันครับ
พอแล้ว
นี่ได้แล้วก็ สุกละโอเคครับ เดี๋ยว ซอย
ๆบึ้มเลยเดี๋ยวนี้
เปิดน้ำรอเลยเนาะ
โอ้นี่ฮ้อนๆนะครับเนาะ
อืม
ฮ้อนลำเลย โอเคครับ
ลำโพงใครได้แล้ว
เยี่ยมมาเลย ฮ้อนนะ ฮ้อนกา ยังฮ้อนนะวันนี้นะ โอเคเดี๋ยวเอาไปกินนะ ลิ้นฮ้อนๆน้ำจิ้ม
แค่สารวัตรนู่นนี่ได้มาเป็นเช้าแล้ว
อุ้ยเอาไป อืม ต้องแซ่บ
แซ่บบ่
สุดยอดแล้ว
ให้น้ำจากมือมึงดู
ว่าเนี่ยไป
ครับผู้ใดถือใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับช่องอีสานไซด์เหนือคนเชียงรายแต่บอกอีสานนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ